เราเริ่มจากหน้า Google Drive นะครับ อันนี้เป็นโฟลเดอร์ต่างๆ แล้วก็คลิกขวาได้เลย สมมติอันนี้เป็นคู่มือหลักสูตรก็คลิกขวา มันก็จะมีคำว่าแชร์แล้วก็แชร์นะครับ มีเครื่องหมายคนบวกแล้วก็คลิกซ้ายนะปกติบางทีมันจะมีมี pop-up ตรงนี้ขึ้นมาแทนในบางเครื่อง มันจะไม่ขึ้นหน้าต่างนี้นี่คือปัญหานะจะมีหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมามีคำว่าใช้สิทธิ์ เราต้องคลิกคำว่าใช้สิทธิ์ ตอนนี้เครื่องนี้มันไม่ขึ้นมันมาขึ้นหน้าต่าง เราก็มาตรวจดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีตัวเลือกอยู่มีจำกัดนะฮะค่า default เดิมเนี่ยถ้าไม่เคยแชร์เลยเนี่ยส่วนใหญ่มันจะขึ้นจำกัดอย่างนี้ เราต้องมาเปลี่ยนจำกัดเป็นทุกคนมีลิงก์นะครับ เสร็จแล้วก็เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็คือผู้มีสิทธิ์อ่านนะครับ ถ้าเราไปแก้ตรงนี้เป็น editor คนนั้นสามารถมาลบไฟล์เราได้ด้วย เราก็จะใช้แค่ว่าเขาอ่านได้อย่างเดียวนะก็ดู สอง จุด เสร็จแล้วก็คัดลอกลิงก์ครับ อันนี้เทคนิคเวลาเราคัดลอกลิงก์แล้วเนี่ยแนะนำเอาเปิดโปรแกรม Notepad ขึ้นมานะ Notepad อยู่ไหนนะครับถ้าเป็นอันนี้เป็น Windows สิบ นะครับ เราก็คลิกที่เมนู Start เลื่อนลงมาที่ Windows Accessory นะครับ ก็จะมี Notepad อยู่ ถ้าเราเรียกใช้งานบ่อยๆ เราก็สั่งคลิกขวาเขาก็ได้นะ แล้วก็สั่งให้เขา pin to start ซะเขาจะมาอยู่ในในช่องตรงนี้ จะให้เราเรียกครั้งต่อไปง่ายขึ้น เราก็คลิก เสร็จแล้วก็สั่ง edit page เลยวางเลย อันนี้ก็คือลิงก์ที่เราได้นะฮะ อันนี้เราจะพิมพ์ข้อความอะไรข้างบนเราก็พิมพ์ แล้วก็ copy ส่ง ส่งตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเวลาก๊อปต้องก๊อปให้หมดนี้นะครับเอาไปวางใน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 ไลน์ก็ได้นะครับนะเขาก็สามารถที่จะแตะได้อันนี้ผมทำให้ดูด้วยกันนะอันนี้ก็ copy นะครับผมไปวางไว้ในไลน์ไลน์ผมเปิดหรือยังเนาะเดี๋ยวผมเปิดเปิดไลน์แป๊บหนึ่งโอเคครับ เดี๋ยวก็จะไปวางในไลน์นะฮะนี่ก็ผมไปวางในกลุ่มไลน์ทดสอบเห็นไหมฮะเราก็ copy เสร็จเอามาวางไว้ตรงนี้ เมื่อกี้ผมใช้ Ctrl V Ctrl กับ V นะครับอันนี้สมมติเราปิดหน้าต่างนี้ไป พออยู่ในไลน์ปุ๊บก็คลิกคลิกปุ๊บมันก็จะเด้งเข้าที่หน้าต่างตัวนี้ให้เรานะครับทันได้ผมไม่ลองดูอีกทีนะครับ เอาแค่นี้นะคลิปจะได้สั้นๆครับ